เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เมื่อกี้มันเป็นระบบตัดนะ กรณีที่มันเหมือน overcut นะครับ ดูนะผมจะทำให้ดูใหม่นะ กรณีนี้เป็นการป้องกันมอเตอร์ไม่ให้มอเตอร์เสียหายนะดูนะ สวัสดีครับในวิดีโอนี้ผมจะพามารับชมกับสว่านโรตารี่ไร้สายตัวใหม่ของทางแบรนด์ Masaru นะครับเป็น product แรกของเขานะตัวนี้หลังจากที่ทุกคนรอกันมาเนิ่นนานเขาก็เลยได้จัดออกมาให้พี่ๆน้องๆได้ใช้กันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแรงกระแทกถึง สองจุดสี่ จูลนะครับ ใช้ระบบแบตเตอรี่เป็น multi power นะ ตัวนี้เป็นแบตใช้ร่วมกับโอซุกะได้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นสว่านโรตารี่ขนาด ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ ในการเจาะเนี่ยเจาะสูงสุดได้ถึงดอก ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ อัตราการกระแทกอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับผม ความเร็วรอบสูงสุดของมอเตอร์ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ แล้วก็รองรับการใช้งานถึง สาม โหมด ตัวนี้เป็นรหัสโมเดล เอส ซี ดี อาร์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนิดนึงนะ อยู่ที่ประมาณสัก สามกิโลกว่าๆนะครับ เฉพาะตัวเปล่านะ ในกล่องนะผมไปชั่งมาแล้วประมาณ หกกิโลนะ เดี๋ยวมาชมข้างในกันเลย ผมไปได้ไปใช้งานมาแล้วแหละ จนฝุ่นขึ้นหมดแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ทำคลิป แพ็กเกจกล่องของเขานะครับ จะเป็น stack แบบนี้สามารถต่อกันช้อนๆขึ้นไปได้นะ ตัวนี้เป็นสเกลเดียวกันกับของ T-Stack ของทาง DeWalt นะ สามารถต่อกันได้เลย ตั้งแต่กล่องที่เป็นพวกเลเซอร์แล้วนะฮะ หิ้วบนหิ้วล่างก็ได้นะครับ ปึ๊บ ในกล่องนะครับ ตามสไตล์ของทาง Masaru เลยของแถมเพียบอยู่แล้ว นี่เป็นคู่มือกับบัตรรับประกันนะครับ บัตรรับประกันเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นซีรีส์ใหม่ๆ เขารับประกันถึง เจ็ด เดือนแล้วนะครับ จากเมื่อก่อนแค่ หก เดือนเองนะฮะ ก็มาพร้อมนี่แบตเตอรี่ multi power ที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้นะครับ เป็นรางเดียวกับของทางโอซุกะนะครับ เซตนี้เป็นเซตแบตสองก้อนนะ <laughs> ก็มีเปื้อนฝุ่นนิดหน่อยเพราะว่าผมไปลองทดลองใช้งานจริงมาแล้วนะครับ เวลาเช็คสถานะแบตก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นที่ชาร์จเร็วนะ เขาระบุมาที่ สอง แอมป์นะครับ ชาร์จเร็วเลย ตัวนี้ของแถมก็จะมีหูจับนะครับ เหล็กวัดระยะ ที่เจาะเวลาเราเจาะแบบ overhead อย่างเงี้ยฮะ ดอกสว่านเขาให้สูงสุดมาที่ ห้า ดอกเลยนะครับ ดอก หก มิล แปด มิล สิบสี่ มิล สิบ มิลนะฮะ แล้วก็ สี่ มิลที่เป็นไซส์ยาวนะครับ แบบใช้งานติดแอร์ได้จุกๆไปเลย ทีนี้มาชมตัวสว่านกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะประกอบใส่ด้ามกันเลย นี่เป็นด้ามจับเวลาจะใส่ก็คลายล็อกอย่างนี้นะฮะ เวลาจะล็อกก็หมุนเข้าอย่างนี้นะครับ เหมือนโรตารี่ทั่วไปเนาะ ตัวนี้ปรับความเร็วรอบไม่ได้นะครับ คือกดแล้วมันก็จะเป็นรอบของมันเลย แต่ว่าสามารถเบาหรือว่าเร่งตามแรงกดได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีไฟที่เป็นสถานะแบตเตอรี่บอกเหมือนกันนะอยู่ ใต้เครื่องตรงนี้นะครับ มันล้อกันกับ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นสามโหมดยังไงนะครับสามโหมดโหมดแรกก็คือ โหมดเจาะเฉยๆนะตัวนี้ไม่ได้กระแทกนะครับ จะเป็นหมุนอย่างนี้นะครับโหมดที่สองก็คือเจาะหมุนแล้วก็กระแทกด้วย โหมดที่สามจะเป็นโหมดสกัดนะครับ และตัวนี้พิเศษมันสามารถปกติ ปกตินะครับมันจะไม่สามารถบิดตรงนี้ได้นะครับเวลาเราใส่ดอกสกัดเวลาเราจะกลับทาง ไม่สามารถจะบิดได้นะถ้าเป็นตัวอื่นๆนะตัวนี้พิเศษหน่อยปรับมาตรงนี้นะครับ สามารถหมุนได้เห็นไหมฮะ อันนี้คือข้อพิเศษของเขานะครับมาดู material หน่อย material ตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งธรรมดานะเหมือนกันกับน่าจะเป็นเหมือนกับ รุ่นรุ่นก่อนๆที่ออกมานะมันจะเป็น โอ อี เอ็ม หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่มันคล้ายของนานเว่ย gen แรกๆมากเลยตัวนี้ เป็นพลาสติกแข็ง หมดเลยนะตรงนี้ก็จะมียาง นุ่มนิ่มบริเวณมือจับที่เป็นสีดำอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จับถนัดมือนะ เบาด้วยไม่ได้หนักนะเพราะว่าผมไปลองสกัด เวลาแยกตอนที่เดินท่อไฟมาแล้วถือว่า ค่อนข้างที่จะ ทำงานได้ดีเลยนะครับตัวนี้ตรงแบตก็โยกโยกนิดนึงนะถือว่าเป็นการให้ตัวนะครับถ้ามันแข็งเกินไปเดี๋ยวมันจะหลุดนะถาดแบตก็หรือว่า มันเป็นการออกแบบไม่ดีของเขาผมก็ไม่รู้นะตัวนี้ ผมจะลองไปใช้งานจริงให้ดูครับมาครับอันนี้ผมพามารับชมกับการใช้งานนะอันนี้ผมจะเจาะปูนตัวนี้เป็นเหมือนปูนตอหม้อนะที่เขาไปทำโซลาร์เซลล์เมื่อก่อนเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูอันนี้เนี่ยจะ strength สองร้อยสี่สิบกว่าเลยนะ กับดอกสิบมิลนะที่เขาแถมมาให้ เจาะได้นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะทรมานโดยการนั่งนะครับ ถ้ามันแรงจริงมันต้องรับน้ำหนักกดผมได้นะครับ โอเคน่าจะติดเหล็กนะครับ นะการเจาะก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวทดลอง ตัวสกัดให้ดูนะครับว่ามันจะสกัดได้จริงไหมนะ อันนี้เราอยากปรับดอกปรับมาตรงนี้นะครับ ปรับดอกสกัดได้ อ่าอย่างนี้นะ อ่าโหมดสกัดนะครับดูนะครับ โอ้โห โอ้โหแตกแบบนี้เลย โอ้ สองจุดสี่ จูลกับราคาแค่นี้สกัดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแจ๋วแล้ว ต่อไปมาดูการทรมานอีกหนึ่งโหมดนะเป็นโหมดปั่น hole saw นะสำหรับช่างแอร์นะคอยดูว่าจะปั่นได้ไหม โอเคเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะกดเลยนะทีเนี้ย นี่คือการรีวิวพังก็คือพังนะผมกดให้ดูแบบเต็ม steam เลยว่ามันจะแรงจริงไหม มีอาการรอบตกให้เห็นดังชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้น ตามกำลังฮะอย่ากดแรงมากนะ เอาให้รอบมันทำงานได้แล้วเราก็ค่อยๆกดลงไป เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหมครับเมื่อกี้มันเป็นระบบตัดนะกรณีที่มันเหมือน overcut นะครับ ดูนะผมจะทำให้ดูใหม่นะ กรณีนี้เป็นการป้องกันมอเตอร์ไม่ให้มอเตอร์เสียหายนะดูนะครับ เห็นไหมครับมันตัดได้เหมือนกันนะเป็น ระบบ cut ตัดนะ โอเคผมจะปั่นแค่นี้ให้พอดูนะครับก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันไหวไหมสำหรับผมก็ ยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ในการปั่น hole saw นะครับ สู้พวกสว่านที่เป็นรับสามระบบปั่นไม่ได้นะถ้าโรตารี่ก็แค่พอปั่นได้อิฐบล็อกอิฐมวลเบาเจาะได้ครับแต่ว่าอย่ากดแรงเกินไปเดี๋ยวมันพังครับเพราะว่ามันก็ตามราคาครับแค่นี้จะอะไรมากมายฮะ นี่เห็นไหมมันสกัดได้น้ำหนักเบาก็ถือว่าโอเคแล้ว ประมาณนี้นะครับก็ มีอาการร้อนให้เห็นนิดนึงนะครับ สำหรับใครสนใจก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย